ชุดประแจแหวนข้างปากตายจากแบรนด์โซโล่เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมในหมู่ช่างเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีราคาที่ย่อมเยาแต่ก็มีคุณภาพดีไม่เป็นรองใครผลิตด้วยเหล็กอัลลอยสตีลที่มีความแข็งแรงด้วยกระบวนการผลิตแบบ drop forged มาตรฐานเครื่องมือช่างเช่นเดียวกับที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่น ทำให้ได้เนื้อเหล็กเหนียวและทนทานกว่าเหล็กชนิดอื่น สามารถรองรับแรงขันได้มาก นอกจากนี้ยังถูกรับรองด้วยมาตรฐาน ISO 9001 และมีขนาดให้เลือกใช้หลากหลายตั้งแต่ 8-24 มิลลิเมตรครับ สำหรับประแจแหวนฟรีข้างปากตายจากแบรนด์ ANTON รุ่นนี้มีความโดดเด่นเรื่องความแข็งแรงเป็นอย่างมาก เนื่องจากผลิตจากเหล็ก 4RV คุณภาพสูงอย่างประณีตแข็งแรงทนทานมีความเงางามตามมาตรฐานประเทศเยอรมนีช่วยให้งานขันสลักเกลียวและน็อตเสร็จสิ้นได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว สามารถใช้งานได้หลากหลายขึ้นด้วยหัวประแจปากตาย ใช้ได้เหมาะสมกับทุกสภาพงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานระดับมืออาชีพมาพร้อมซองเก็บประแจแหวนจึงพกพาได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ หากคุณกำลังมองหาประแจแหวนที่มีหลากหลายขนาดของสลักเกลียวหรือน็อตเราขอแนะนำให้คุณรู้จักกับประแจแหวนข้างปากตาย ผลิตจากเหล็กที่มีความแข็งแรงอย่าง 4RV โครมวานาเดียม มาพร้อมบรรจุภัณฑ์ประเภทซองผ้า ซึ่งขนาดของหัวสลักเกลียวและน็อตมีจำนวน 14 ขนาดได้แก่ 6 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 19 22 และ 24 มิลลิเมตร สามารถใช้งานได้ดีในพื้นที่แคบเนื่องจากเป็นการผสมผสานประแจแหวนและประแจข้างปากตาย เลือกใช้งานได้ตามความเหมาะสมเลยครับ ประแจแหวนข้างปากตายชุดนี้มีทั้งหมด 14 ชิ้น สามารถใช้กับขนาดของสลักเกลียวและน็อตได้ตั้งแต่ 8 ถึง 24 มิลลิเมตร เลยทีเดียว ผลิตจากเหล็กคุณภาพดีเนื้อแน่นเคลือบด้วย 4RV โครมวานาเดียม ผิวทรายด้านเพื่อเพิ่มความแข็งแรงทนทานให้กับประแจแหวนข้างปากตาย นอกจากนี้ยังเพิ่มความมั่นใจในกระบวนการผลิตด้วยมาตรฐาน ISO 9002 ซึ่งช่วยรับประกันได้เลยว่าประแจแหวนชุดนี้ผลิตขึ้นมาด้วยมาตรฐานสากลที่เชื่อถือได้ เหมาะสำหรับใช้ซ่อมยานพาหนะต่างๆครับ สำหรับประแจแหวนข้างปากตายจากแบรนด์ YETO มาเป็นชุดจำนวน 14 ชิ้น ซึ่งแต่ละชิ้นก็มีขนาดและความยาวแตกต่างกันไปตามขนาดของสลักเกลียวหรือน็อตได้แก่ 6 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 19 21 และ 24 มิลลิเมตร โดยประแจแต่ละชิ้นผลิตจากเหล็กอัลลอยสตีลคุณภาพดีมีความแข็งแรงทนทานใช้กระบวนการผลิตแบบ Drop Forged เหมาะกับพวกงานช่างที่เป็นงานหนักๆด้วยตัวบรรจุภัณฑ์ที่มาในซองผ้าจึงทำให้สามารถพกพาชุดประแจได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ประแจแหวนคอเอียง 45 องศาจากแบรนด์ ASAHI ผลิตในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเลือกใช้วัสดุในการผลิตจากเหล็กอลลอยสตีลคุณภาพดีมีความแข็งแกร่งทนทานต่อทุกประเภทการใช้งานสามารถใช้งานกับพื้นที่แคบได้อย่างดี มีการชุบผิวซาตินช่วยป้องกันรอยที่จะเกิดบนประแจแหวนได้ดีมากยิ่งขึ้น ด้วยคุณภาพที่ดีขนาดนี้จึงได้รับมาตรฐานเหล็กอุตสาหกรรมของญี่ปุ่น หรือ JIS Japanese Industrial Standard คุณจึงหมดห่วงทุกข้อกังหาในเรื่องของคุณภาพผลิตภัณฑ์ไปได้เลยครับ สำหรับประแจจากแบรนด์ TS รุ่นนี้เป็นการผสมผสานระหว่างประแจแหวนฟรีกับประแจแหวนปากตาย ซึ่งผลิตจากเหล็กคุณภาพดีอย่าง CRV โครมวานาเดียม แบบผิวทรายด้านในส่วนของลูกปืนมีจำนวน 72 ฟันเทียบเท่ากับ 5 องศาจึงสามารถทำงานได้ดีในพื้นที่แคบ ด้วยลักษณะของประแจแหวนฟรีจึงช่วยอำนวยความสะดวกในการไขสลักเกลียวหรือขันน็อตให้แน่น โดยไม่จำเป็นต้องยกขึ้นมาขันใหม่บ่อยๆ สามารถขันได้เรื่อยๆครับ อีกทั้งยังพกพาได้อย่างสะดวกอีกด้วยครับ สำหรับประแจแหวนตีจากแบรนด์ฟอสรุ่นนี้ผลิตจากประเทศไต้หวัน เหมาะสำหรับการใช้งานขันสลักเกลียวหรือน็อตที่มีขนาดใหญ่ที่ต้องการแรงขัน หรือแรงในการคลายสลักที่มากกว่าปกติ ซึ่งประแจแหวนตีรุ่นนี้ผลิตจากโลหะผสมกัน 2 ชนิดระหว่างโมลิบเดนัมและโครเมียมช่วยให้ผลิตภัณฑ์มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นกว่าประแจแหวนประเภทอื่นๆ เพราะถูกออกแบบให้สามารถรองรับแรงกระแทกจากค้อน หรือวัตถุที่มีความแข็งแรงมากกว่าประแจแหวนทั่วไปได้เป็นอย่างดีครับ หากคุณกำลังมองหาประแจแหวนที่ช่วยเพิ่มความหลากหลายในการใช้งานให้กับผู้ใช้ได้อย่างยืดหยุ่น ขอแนะนำรุ่นนี้เลยครับ เพราะมีส่วนประกอบของประแจแหวน 2 ชนิดเข้าด้วยกัน คือประแจแหวนตรงขนาด 8 มิลลิเมตร และประแจแหวนฟรีขนาด 10 มิลลิเมตร ผลิตจากเหล็ก CRV โครมวานาเดียม เพิ่มความแข็งแรงมากขึ้นเหมาะสมกับการใช้งานในสถานการณ์ที่ต้องอาศัยความหลากหลายของอุปกรณ์ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนประแจแหวนบ่อยๆ ช่วยทำงานได้คล่องแคล่วมากขึ้นครับ เป็นที่ทราบกันดีว่า ประแจแหวนหางหนู หรือประแจแหวนหัวเดียวปลายแหลม เป็นประแจแหวนที่ไม่ได้ถูกใช้ในงานซ่อมแซมทั่วไป และมักใช้กันในพื้นที่ก่อสร้าง หรืองานด้านวิศวกรรมเป็นหลักโดยประแจแหวนหางหนูรุ่นนี้ถูกผลิตขึ้นจากโลหะคุณภาพดีจับใช้งานง่ายและถนัดมือขึ้นด้วยรูปลักษณ์ที่เรียวยาว หางหนูมีความแข็งแรงช่วยแก้ไขหน้างานที่รูของสลักเกลียวหรือน็อตที่อาจจะมีขนาดเล็กเกินไปให้ขยายใหญ่ขึ้น สามารถขันได้อย่างราบรื่นไม่มีติดขัด อีกทั้งยังช่วยปรับรูปร่างโครงเหล็กได้ครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด